ด่วนรัฐแจ้งข่าวประชาชนทั่วประเทศเรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคนดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกทกท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ PEA เตือนระวังกลุ่มมิจฉาชีพส่งอีเมลให้ผู้ใช้ไฟฟ้าอัปเดตข้อมูลส่วนบุคคลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA ขอเรียนให้ทราบว่า PEA ไม่มีการส่งอีเมลให้ผู้ใช้ไฟฟ้าอัปเดตข้อมูลส่วนบุคคล จึงขอแจ้งเตือนประชาชนให้ระมัดร,ระวังกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างส่งอีเมลให้ผู้ใช้ไฟฟ้าอัปเดตข้อมูลส่วนบุคคลดังกล่าวช่องทางของ PEA ที่ถูกต้องมีดังนี้เว็บไซต์ w w w PEA company t h Facebook การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA X a. t PEA ขีดล่างไทแยแลนด์ l ล n e t PEA ไท a แลนด์ หากประชาชนมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่โทร1129 PEA Contact Center ได้ตลอด24ชั่วโมง